ครับผมหมอเส็งนะครับ <laughs> เป็นหมอสมุนไพรครับนะอายุด้วยว่าเจ็ดสิบเก้าปีอะ คุณพ่อผมก็มีเป็นหมอ สมุนไพรเนี่ยจากเมืองจีนคนทั่วไปก็เรียกหมอจีนหมอจีนอย่างเงี้ยนะเป็นหมอทางสมุนไพรเมื่อย้ายมาอยู่เมืองไทยนะครับก็ยึดอาชีพเป็นหมอตลอด เพราะนี้ผมเป็นลูกคนโตเนี่ยคนสมัยก่อนเข้มงวดในการสอนลูกสอนหลาน เพื่อสืบวงศกุล ถ้าตระกูลผมเป็นหมอเงี้ยเขาคุณพ่ออยากให้เป็นหมอคือเราต้องเรียนจากพ่อนะครับแล้วก็จะสอนให้ตรวจให้แมะ คือจับชีพจรนั่นเอง วิชาการรักษาเนี่ยต้องมีมีครูบาอาจารย์ คอยสอน ว่าโรคอย่างเงี้ยเข้ามาเนี่ยเขาเรียกโรคอะไร อาการของโรคเป็นอย่างไรจะปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อจุกแน่นท้องปวดตรงไหนนะปวดท้องปวดตรงกลางนะปวดกระเพาะหรือว่าปวดชายโครงขวาก็คืออาจจะปวดตับก็ได้หรือเป็นนิ่วจะจุกจะแน่นอะไรอย่างเงี้ยมีผู้หญิงเนี่ยยากนิดนึงบางคนปวดมดลูกก็บอกว่าปวดท้องถ้าหมอไม่ชำนาญจะแยกไม่ได้เลยเพราะมันอยู่ใกล้บริเวณท้องทั้งคู่ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ยังมีผู้หญิงเข้าใจเลยปวดท้องน้อยก็หาว่าปวดท้องอยู่นั่นนะหาว่าเป็นโรคกระเพาะ แต่ความจริงไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการเป็นหมอสมัยก่อนน่ะค่อนข้างละเอียดนี่คือตำราที่สมัยก่อนบรรดาครูบาอาจารย์เนี่ยเขาเป็นหมอเขารักษาคนไข้มาแล้ว เขาบันทึกยาไว้แล้วเนี่ยมันเป็นบันทึกตัวหนังสือแล้วว่าโรคตรงเนี้ยโรคอะไรใช้ยาอย่างนี้อย่างนี้เราก็ต้องมาจดมาจำเพราะว่าสมุนไพรไม่ใช่ยาสำเร็จรูปครับเขาจะใช้ต่างกันไปเรื่อยๆอาจจะห้าหกตัวขึ้นไปเพราะฉะนั้นหมอแผนโบราณเนี่ย ตัวเองต้องเป็นทั้งเภสัชและเป็นทั้งหมอแล้วก็ต้องมีประสบการณ์เวลารักษาโรคอะไรที่มันหายเนี่ยต้องบันทึกเอาไว้ต้องจดไว้ต้องจำไว้เพราะโรคแต่ละคนมาเนี่ยโรคมันร้อยแปดไม่เหมือนกัน แต่มันมีซ้ำกันเรื่อยๆ ใครบอกว่าสมุนไพรเนี่ยต้องรอช้าๆค่อยๆกินค่อยๆหายไม่จริงหรอกครับถ้าเป็นโรคกินปั๊บปั๊บหายเดี๋ยวเดียวก็หายเหมือนกันอยู่ที่ความชำนาญหมอต้องเข้าใจหมอต้องเก่งแล้วหมอตอนสมัยก่อนเขามีมารยาทอะไรที่เขารักษาไม่ได้นะเขาไม่รักษานะ เขาไม่ใช่จะหวังเอาเงินนะเขาไม่รักษาเลยถ้ามันไม่หายท่านบอกมันไม่หายนะแต่จะดีขึ้น โบราณจริงๆเขาถ่ายทอดกันเนี่ยเขาไม่มีสอบคุณต้องผ่าน การทดสอบจากอาจารย์นะอาจารย์นี่เขาคัดคนเนี่ยที่ป่วยก็มาให้คุณรักษาดู ถ้าคุณรักษาแล้วเขาหายนะเขาดีขึ้นเนี่ยหมออาจารย์คุณถึงอนุญาตเราไปเป็นหมอนะ ไม่ใช่คุณอย่าเรียนนะรู้หมดแล้วคุณรู้สมุนไพรทุกอย่างรู้สรรพคุณทุกอย่างแล้วคุณจะไปเป็นหมอเขาไม่ให้หรอกครับต้องสอบฮะต้องสอบผมต้องมีใบอนุญาตนะ ส่วนมากเป็นลมคนสมัยก่อนจำได้ไหม เวียนหัวหน้ามืดเป็นลมคือโรคหัวใจ หรือโรคโรคเลือดน้อยเกินไปหรือโรคที่เลือดขึ้นสมองไม่พอ เนี่ยมันจะมีลักษณะนี้เพราะโรคนี้เยอะโรคกระเพาะเยอะ โรคปวดเมื่อยนี่อย่าบอกใครโรคกระดูกนี่เยอะจริงๆนะครับ คือโรคทั่วไปก็คือทั่วๆไปเนี่ยพวกโรคท้องเสียเป็นไข้เป็นหวัดนี่เยอะอยู่แล้ว นะครับอย่างแล้ว โรคเส้นเลือดสมองเอ่อเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยสมัยก่อนก็มีแต่ว่า โรคสมัยนี้ อาการที่ผมพูดนี่น้อยลงไปเยอะ เพราะคนเรารู้จักออกกำลังรู้จัก รู้จักหาหมอหมอเยอะ เอาอย่างนี้ดีกว่า <coughs> คุณยาอะไรจะวิเศษเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ไม่เหมือนกับยาที่เหมาะสำหรับถูกโรคเรา ถ้าถูกโรคอะไอยาที่นั่นราคาเป็นหมื่นล้านมันก็สู้ยาบาทเดียวไม่ได้ เพราะถูกโรคมันหายส่วนมากผมจะใช้ยาผมเองเพราะผมรู้ว่าโรคนี้ไงจะรักษายังไงแล้วคนกินต้องสิบคนกินแปดเก้าคนต้องได้ผลดีไม่ใช่สิบคนกินได้ผลดีสองคนสามคนมาคุยไม่ใช่ ต้องได้ดีเป็นส่วนใหญ่นั่นเขาถึงเรียกว่าของดี วันเสาร์วันหลายร้อยอ่ะมาปรึกษานะ ไม่ได้ตรวจทุกคนนะบางคนตรวจแล้วปรึกษาแต่เดี๋ยวนี้เรามีชำนาญแล้ว พอเราคุยกันคนละห้าทีก็จบแล้ว รู้แล้วเขาเป็นโรคอะไรควรจะใช้ยาอะไร ส่วนมากจะรักษาไม่ได้บอกรักษาไม่ได้ เพราะฉะนั้นการรักษาคนไข้ก็คือ ต้องได้ผลนะคนถึงจะมานะ เพราะฉะนั้นเราจะรักษาคนเยอะๆก็ต้องมีผล และอะไรที่เราไม่รักษาเราไม่ชำนาญเราอย่าไปรักษาเขา สมมติว่าคุณป่วยเป็นอะไรแล้วแต่ คุณจำไว้เลยคุณเข้าโรงพยาบาลไปก่อน ไปรักษาก่อน นะถ้ามันหายคุณไม่ต้องไปหาหมอสมุนไพร เว้นแต่เออหมอรักษามันก็ยัง อย่างนั้นนะไม่ดีขึ้นมาเลยคุณควรหันมาหันมาเชื่อสมุนไพรบ้าง ก็อยากหยุดหยุดไม่ลง คนจะอยากหยุดแล้วมันอายุป่านนี้ละ การเป็นหมอต้องใช้สติปัญญานะต้องใช้คิดนะมันหน้าที่ภาระผูกพันมา เขาพามาแล้วอ่ะ มาจากอีสานสุรินทร์สุรินทร์บางคนมาจากเขมรมาจากลาวมาจากพม่ามาจากฮ่องกงมาจาก อินโดนีเซียเงี้ยมาถึงที่เนี่ย แล้วคุณจะไม่ช่วยเขามั่งเลย เราก็ต้องช่วยเขา เนี่ยคือการเป็นหมอครับ ไม่นานเดือนเดียว เดือนเดียว คือหมอเส็งรักษาคนไม่มีนาน รักษาแค่ครั้งสองครั้งต้องดีขึ้น แล้วถ้าดีขึ้นแล้วคุณรักษาต่อจนหายถ้าครั้งเดียวสองครั้งไม่ดีขึ้นผมไม่รักษาแล้วผมรู้ว่าผมผิดทางแล้วมันเป็นสูตรเนี่ยเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะมีพยาธิก็มีคนสืบก็ต้องค่อยๆสอนนะแล้วนอกนั้นเขาจะมีอะไร ดีกว่านี้เขาต้องไปหาวิธีเสริมสร้างเอง ก็คือขายตรงนี่ก็คือเป็นบริษัทสร้างคนให้รู้จักมาธุรกิจ นะครับเพราะในบริษัทขายตรงเราเนี่ยสิบสิบหกสิบเจ็ดปีแล้วนะ ไม่มีมันนี่เกมเข้ามาเห็นไหมเพราะบริษัทเราเนี่ยอยู่ด้วยความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่เอาเปรียบสมาชิก ถือว่าผมเป็นที่ปรึกษาของคนไข้ คอยช่วยสมาชิกผมอะ ให้เขา ไม่ขายสมุนไพรที่หลงผิด ถ้าคุณเป็นคนดี วาสนาคุณสมมติว่าเขาเกิดมาให้คุณมีเงินร้อยเดียว แต่คุณขยันทำงานรู้จักเก็บความอดออม มันก็อาจจะไปสองสามร้อยเป็นพันเป็นหมื่น แต่ถ้าว่าคุณทำไม่ดี นะครับเป็นคนที่ไม่ดี ทำไม่ดีแล้วกัน ไม่ดีอะไรผมก็แล้วแต่ ไอ้ที่เงินเขาให้ทุนมาร้อยหนึ่งเนี่ย มันจะลบหายไปหมดนะจะประสบความสำเร็จได้ คือความดี ความดีต้องมาก่อน แล้วตอนนั้นคุณจะสร้างอะไรกับประสบความสำเร็จได้ อย่างคุณเป็นคนที่สร้างความเชื่อถือคนก็เชื่อถือเชื่อถือ คุณพูดอะไรเขาก็เชื่อ คุณจะขายอะไรเขาก็ซื้ออย่าง อีจันเนี่ย คนก็เชื่อถือ ผมก็เชื่อถือ ผมก็ต้องไปหาอีจัน เห็นไหมเขาสร้างความเชื่อถือ เพราะ เงินทองเนี่ยไม่ใช่เราจะหาก็หาได้นะ มันต้องมาประกอบกรรมดีกับความเชื่อถือ